ตัวเราเองกับ ให้เรารู้สึกทะเยอทะยานมากขึ้น
อ่าใช่
คือเราจะไม่อยู่แค่นี้เราจะไม่ลำบากแบบนี้ แล้วก็ให้โอกาสกับน้องๆที่เขาขาดโอกาส
อืม บางทีอ่ะทักมายืมเงินจั่งซี้ก็ให้ยืม
ให้วันนี้ก็
ให้
2-3 ราย
ให้ยืมแต่ว่า
ไม่มี FC บางคนไม่มีค่านมให้ลูกนะผมโอนให้เลยนะ
เออไม่มีเงินเออใช่
ทักมาเลยนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะยืมแล้วก็แบบว่ายืมอีก
ถ้าจำเป็นจริงๆ ผมจะดูอยู่ถ้า2 ครั้ง3ครั้งไม่ใช่แล้วแสดงว่าคุณไม่กระตือรือร้นกับตัวเองแล้วมีแต่ยืมอย่างเดียว
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วแบบนั้น คือสมมติว่าเราช่วยให้แต่เราช่วยคุณไม่ช่วยตัวเองหรือว่าไม่ผลักดันตัวเองหรือบอแบบว่าดึงตัวเองอ่ะออกจากจุดนั้นอ่ะคุณก็จะ
อืม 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 ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะวน
มันก็จะอยู่อย่างนั้นอ่ะคุณก็จะยืมไปเรื่อยๆอ่ะยืมแล้วก็ยืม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 อย่างนั้นอ่ะซึ่งเราก็มองว่ามันส่งเสริมแบบผิดๆแต่ว่าครั้งแรกครั้งสองอ่ะให้
ใช่เราให้โอกาส
ครั้งแรกครั้งที่สองอ่ะให้
แต่ว่ามันก็ต้องดูเหตุผลด้วยทำไมครั้งที่3ก็ยังมายืมอีกเป็นอะไรมีปัญหาอะไรกันเหรอ
อืม ครั้งที่สามเป็นอะไรทำไม
บางคนก็มีปัญหาซ้ำซ้อนจริงๆเราก็ให้
อ่า
แต่ว่าถ้าให้ไปแล้วเนี่ยยังดูแล้วยัง ไม่ไปทำมาหากินหรือยังนอนรอความหวังจากคนอื่นอยู่เนี่ยผมก็จะไม่ให้แล้วผมก็จะสอนไปว่า
อืม
จะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องทำงานแล้วนะ
อืม
ถึงคุณจะมาอ้างว่าครอบครัวมีภาระเยอะลูกพิการบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคุณจะมารอรับแค่เงินบริจาคเนี่ยผมก็บอกว่าไม่ได้ คือเราจะช่วยกันบ่อยๆอย่างนี้มันน่าเกลียดนะครับ ผมจะโพสต์จะแชร์อะไรให้เนี่ย
อืม
ผมก็บอกอยู่ว่า ผมจะไม่ได้โพสต์ให้บ่อยนะ ผมอาจจะแชร์ให้ครั้งเดียว แล้วคุณก็เอาเงินก้อนนั้นไปตั้งหลักชีวิตไปทำอะไรทำมาหากินซื้อของมาขายหรือคุณจะทำอะไรคุณก็ทำ
อืม อืม
สมมติครั้งที่1พลาดผมช่วยอีกครั้งหนึ่งถ้ามีครั้งที่3ที่4ผมจะไม่อยากช่วยแล้วเพราะว่า
มันไม่ใช่แล้วคราวเนี้ย
ถือว่าคุณวางแผนชีวิตผิด
มันไม่ใช่แล้วมันเป็นการคุณใช้ชีวิตผิดอ่ะคุณรอแต่จะขอจากคนอื่นโดยที่คุณไม่พยายามทำ
ใช่
อันนี้ก็เราก็ดูอยู่แบบนั้นนะบล็อกเลย <laughs> แต่ส่วนมากอ่ะ แต่ว่าถ้าในบล็อกเขาดอกเขายืมปุ๊บเขาก็บล็อกเขาเลย มัน
ก็จะเพิ่งยืมก็ยืมให้มันมีเหตุผลนะครับเพราะ
ไก่ยะพึ่ง ให้มันมีเหตุผล
แบบเขา ลำบากจริงไม่มีเงินค่าเดินทาง ประสบปัญหาครอบครัว ฉุกเฉินลูกว่ามีเงินกินนม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะแบบผมช่วยจริงผมช่วยจริงเพราะว่าผมก็เคยลำบากมาก่อน
ลำบากมาก
นะครับ
บ่มีอู้ลำบากเนาะสิเนาะตะเกียลำบากมาก
ลำบาก คือ 500 1,000เนี่ยผมช่วยได้อยู่แล้วแหละปึ๊บปั๊บเนี่ยมันไม่ได้อะไรแต่ถ้าเป็นหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ย
แต่ส่วนมาก หลักพันหลักหมื่นนี่เราก็
เราก็ต้องถามว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรขนาดนั้น
คือคิดออกไหมว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินหนูขอยืมสัก50,000มันก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้ว
<laughs> เป็นบ่ล่ะ
นี่ยืมไม่แสน
ยืมเป็นแสน
มันไม่ใช่
มันก็ไม่ได้
มันก็ต้องดูเหตุผลดูความเป็นจริง
มันหลายมันมีแบบเหตุผลอยู่ เราช่วยได้ที่ไม่เยอะพอมาเขามองว่าให้ยืมหลายเขาจะเอาเงินใส่มาให้เฮา แล้วมันก็จะผิดใจหมางใจกันเปล่าๆ
ใช่ก็พอไม่มีก็ไม่อยากจะคุยกับเราบล็อกเฟซหรือว่าไม่ทักมาอีกเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไง
ใช่ แมน แต่ถ้ายืมแบบกินวันนี้ลูกไม่มีนมอะไรอย่างเงี้ย1,000 2,000เนี่ยได้ให้ปกติ
อืม
แต่บอกว่ามันมืออื่นทักมายืมเบิดเด้อมันเป็นไปบ่ได้เด้ บ่อ่าน
<laughs> คนละพันพันคนกับเป็นล้านหมดเลย
มันเราก็เนาะใส่ชีวิตมาเขาก็ไม่ได้งูว่าที่แบบเออให้ยืมหลายๆแล้วก็อีสิมันไม่ใช่หรอกมัน
ไม่เราให้ตามความเหมาะสมเอาเป็นว่าเราให้ละกันเราให้ในส่วนที่คุณ
ดูความเหมาะสม อืม
ขาดแล้วก็ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
มันมีคนที่ไม่มีจริงๆอยู่เยอะ
ๆคือจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดโควิดอ่ะ
แล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้เนาะโควิดอ่ะ
จะไป แบบอยากไปมากเลยไปช่วยคนนั้นนู่นเนี่ย เหมือนยกตัวอย่างเลยพิมรี่พายโอ้เขาทำดีมาก
เออพิมพ์ริพายเขาเก่งมาก
ผมก็อยากไปแบบนั้นแต่เราจะอยากพา FC ไปด้วยไงไปช่วยตรงนั้นไปช่วยตรงนี้คือให้มันเกิดความสัมพันธ์กันทั้ง
อืม
FC แล้วก็ทั้งเจ้าของค่ายนะไปร่วมกิจกรรมทำบุญกัน FC ก็ไปด้วยใจนั่นแหละนะครับเดี๋ยวค่ายจะเป็นคน support ค่าใช้จ่ายต่างๆเองนี่อยากให้มันเกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมามากเลยแต่ว่ามันยังทำไม่ได้
ตอนแรกอ่ะเราคือถ้าได้ดูคลิปอ่ะจะรู้หลายๆคลิปเนาะที่เราพูดจะรู้ว่าเรามีแผนว่าจะไปทำบุญไปบริจาคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้มันก็มามีโควิดมันก็ไปไม่ได้
ใช่ตอนนี้มันไปไม่ได้ ชะงักหมดเลย
ชะงักหมดทุกอย่าง
งานหลายๆอย่างที่คิดไว้อะ
อืม อย่าทำนะคะยอด เอ้าหนูก็รักแม่หน่อย ก็นั่นแหละมันมีอยากไปจังมันไปไม่ได้เพราะว่ามันติดอะไรนะโควิดช่วงนี้แล้วก็ไม่มีคนพอดีในบังเอิญในบ้านเราก็มีน้องมาติดนี่แหละมาติดโควิดเนาะมันก็ชะงักทุกอย่างแล้วก็
อืม
หยุดมาได้สักพักแล้วเงียบมากออฟฟิศอะบอกเลย
<coughs> คอนฟรีมันก็จัดยากนะครับจัดยากนึงคือทางเวลาเราจัดงานทีหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเรื่องสถานที่ค่าเครื่องเสียงเวท
อืม เยอะ อืม ค่าใช้จ่ายสถานที่เครื่องเสียงเวท
ี ค่าตัวีนักร้องทุกคนที่เราต้องจ่ายนะครับรวมหนึ่งก็เยอะหลายแสนนะครับ
ค่าตัวนักร้องอืม หลายแสนอยู่
คือค่าตัวนักร้องก็ หมื่นอัพอ่ะ
อืม
ก็หลายหมื่นบางคนที่ดังๆแล้ว 20-30 คนนะต่องาน
คนที่มาร้องเพลงอยู่บนเวทีให้คุณดูอะ เราจ่ายค่าตัวหมดทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าเราให้มายืนร้องเพื่อแบบ มาขายฝันว่าสร้างโอกาสอย่างเงี้ยไม่มีนะเราได้ค่าตัวทุกคนได้ค่าตัวหมด
น้องๆมีรายได้หมดใช่ ก็อยากจะจัดฟรีคอนเสิร์ตอยู่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหา
อืม
match ที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวนะครับเพราะว่า จะให้เราจัดบ่อยๆทุกครั้งค่ายก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ มีค่ายนี่แหละที่พยายามหาอะไรที่มันฟรีแล้วก็ถูกให้นะครับบางอย่างก็ทำลง YouTube ให้ดูฟรีเลยนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ต้องจ่ายเนาะถ้าลง YouTube ลงเพจลงอะไรพวกนี้แต่ถ้าบางอย่างที่เราอยากให้ สนับสนุน
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ หนูกำลังดิ่งมากๆอย่าไปคิดอะไรเยอะนะ
ดิ่งมากๆคือต้องมีสตินะถ้าดิ่งมากๆตอนนี้มันมืดมนมากหรืออะไรก็ทักแชทมา
อืมต้องมีสติใช่ใช่อืม อืม
หรือมาระบายกับผมก็ได้นะครับเผื่อมีช่องทางดีๆแนะนำกันนะครับอย่าไปคิดสั้นเอางี้คนเรามีปัญหาอะไรอย่าไปคิดสั้นอย่าไปฆ่าตัวตายอย่าไปอะไรเด็ดขาด
อืมอย่าทำร้ายตัวเอง
คนที่แบบลำบากกว่าเรามีเยอะเพราะนั้นเนี่ย แม้กระทั่งนักธุรกิจที่ล้มระดับร้อยล้านพันล้านเขายังลุกกลับมาสู้ต่อได้นะครับทิ้ง
ใช่
หนี้สินเนี่ย นะครับมันไม่ถึงกับต้องอันนี้เราคุยกับ
เราเป็นหนี้แหมเราไม่ได้ไปฆ่าใครตายอืม
เจ้าหนี้ได้เราคุยกับเจ้าหนี้ได้ใช่ เราไม่มีมันก็มาเอาเราไม่ได้หรอกนะครับ ถึงอาจจะมีบังคับมายึดนั่นนู่นนี่เราก็ไปไกล่เกลี่ยในชั้นศาลนะครับขอเขาผ่อนเขา
อืม
คือมันก็ยังมีช่วงระยะเวลาให้เราหายใจอยู่เป็นปี2ปี3 ปีในช่วงที่เราจะหาเงินไปรับจ้างอะไรก็ได้คืออย่าท้อไม่ใช่ว่าโอ้ตายแล้วกูเคยทำงานวันละ500
อืม
1,000กูต้องมาลดเหลือวันละ200 300คุณก็ต้องทำ
ใช่
คุณจะนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้คุณต้องหาเงินออกนอกบ้านไปทำงาน แล้วก็ค่อยไต่เต้ากลับมาคุณอาจจะประกอบธุรกิจแล้วมันเจ๊งมันอะไรก็
อืม
คือก็ปล่อยมันไปตรงนั้นแล้วก็ ลองหาธุรกิจใหม่ที่ลงทุนไม่เยอะแล้วก็ค่อยๆสะสมเอากลับคืนมาให้มันได้อีกรอบหนึ่ง
พี่กับพี่สิงห์ก็เคยเป็นหนี้นะ โดยที่พี่แบบกับพี่สิงห์นี่ก็ เอาแบบทีหน้าทีหยังผู้รักผู้ใหญ่นี่แหละมา เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างสิก็มีล้มบ้างมีได้กำไรก็เอามาตัวเฉลี่ยกันคือก็ให้มันยืนอยู่ได้ในแบบว่า ไม่เขาเออมาอย่างล่ะเราไม่ไปกินเฟ้อเนาะเราไม่ไปกินเฟ้อเราไม่ทำตัว หรูหราอะไรเงี้ยคือเรามองแล้วว่าเราเป็นหนี้ เรามีหนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็ใช้ต้องใช้ชีวิตปกติก่อนเออ
เราก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละแต่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยมาก
คือเมื่อเรามีกำลังมากขึ้นเราก็อาจจะซื้อนู่นซื้อนี่มากขึ้นสิ
อย่างคอนเสิร์ต
ซื้อไปตาม step
บ้านสิงห์เนี่ยมัน ถามว่าฟุ่มเฟือยไหมก็ฟุ่มเฟือยแต่ว่ามันแค่หลักร้อยบาทเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนว่าเดือนหนึ่งกูดูสัก3คอน4คอนพอหรือ2คอนตามกำลังที่เรามีพอได้จ่ายแต่ละคอนไม่ใช่แบบถ้ามันดูเยอะบางทีก็กระทบกับครอบครัวเราก็ต้อง
อืม อืม ใช่ อืมเราก็ไม่
เราก็ต้องดูด้วยดูกำลังทรัพย์เรา
เราก็ต้อง ดูเลือกเป็นดูเป็นบางคอน
นะครับ
อ่า
คือเราพยายามให้มันอยู่หลักร้อยอะ
คือจะให้พี่ทำให้ดูฟรี
ไม่ให้แพงมาก
มันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าพี่ก็ทำธุรกิจทำธุรกิจก็คือว่า
แต่มันก็มี ต้นทุน มีต้นทุน
พี่ไม่ได้ไปเอาหวังกำไรมากหรอกแต่ปัญหาพี่ก็จะให้มีเงินเลี้ยงองค์กร
เราก็ต้องธุรกิจเราก็ต้องดำเนินเหมือนกัน
พวกน้องๆธุรกิจเราก็ต้องดำเนิน
องค์กรเราก็ต้องมีพนักงานเราก็ต้องมีจ่ายเงินเดือนจ่ายซื้อนั่นนี่เข้ามา
องค์กรเราก็ต้องมีคือเราเข้าแบบ เราทำงานธุรกิจบันเทิงเนาะเราก็ต้องขายเสียงเพลงขายความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ทำ MV ตัวหนึ่ง
อ่า
หมดเกือบแสนนะครับ 4-5 หมื่นอย่างขั้นต่ำนะครับ
อืม
เพลงอีกนั่นนู่นนี่นะฮะอ้าวยกตัวอย่างเลยอย่างเพลงน้องกูเนี่ยล่าสุดเนี่ย ชื่อเพลงอะไรวะจำไม่ได้หมดเกือบแสนนั่นน่ะ
อ่าหมกกับเสียงทุกเพลงแต่ว่า
ค่าเพลงค่าเรียบเรียงดนตรีค่าถ่าย
อ่า
MV นะครับ ทีนี้ ธุรกิจเพลงเนี่ย บางอย่างมันอาจจะได้เงินเข้ามาเยอะอยู่
อืมมันใช่
แต่รายจ่ายเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับมันจะมาหักล้างกันตรงนี้แหละเขาทำ
เยอะ
MV สมมติเพลงละ 50,000 10 เพลงนี้ไปเท่าไหร่แล้ว500,000
อืม
20 เพลงก็ 1,000,000 แล้วนะครับ
อืม
เพราะนั้นนี่มันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องออกไปเยอะเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ว่าเขาได้มาอย่างเดียวนะฮะ
อืม
ภาษีที่ต้องจ่ายอีก นะครับหลายๆอย่างนะครับ
เหมือนเราก็เอาเงินที่มีกำไรบ้างใช่ไหมมาทำกับคนที่เขายังไม่มีกระแส
มันก็มากเลยล่ะ
พ่อ
เนี่ย
บางคนน่ะเห็น
บางคนว่าเราไม่ผลักดันไม่ใช่
บางคนเห็นความสำเร็จ
มันลงทุนเยอะแล้วก็ค่อยๆผลักดันไปอ่ะ
เขาเรียกอะไรวะ บางคนเห็นแต่ความสำเร็จเห็นแต่ตัว
อืม
นับแต่ตัวเลขว่ายอดเข้าเท่าไหร่
ใช่ไม่
แต่เขาไม่มารับรู้ว่ายอดจ่ายเท่าไหร่
ดูรายจ่ายไง
คือบ้านนักร้องทุกหลังอ่ะพี่ให้อยู่ฟรีๆโดยที่พี่จ่ายทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต มี อยู่ให้อยู่แบบสบายเลยอ่ะให้อยู่มันลูกเลย
ก็คือในช่วงที่มาเตรียมความพร้อมไต่ฝันเนี่ยเราก็พยายามประคับประคองให้เขาได้อยู่ฟรีใช้
อืม อืม อ่า
ทุกอย่างฟรีหมดเพราะนั้นคือคุณจะไม่แทบไม่มีรายจ่ายเลยเพื่อลดภาระไม่ให้เขาไปงอแงขอเงินกับพ่อแม่เขาหรือครอบครัวเขาให้เขาลำบากเพื่อจะไม่ให้มาว่าค่ายได้ว่า
อืม อืม
เอาไปแล้วก็ยังได้มาขอเงินพ่อเงินแม่ใส่คือเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมพยายามจะลดทุกอย่างให้เขาแต่ว่าก็บอกเขาว่าให้ประหยัดและมัธยัสถ์นะ ทุกๆคนจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ผลักดันได้ไม่เท่ากันทุกคนหรอกเอาพูดตามตรงเลยนะฮะในระบบธุรกิจเพลงเขาก็ต้องดันเบอร์ที่มีกระแสก่อนแหละเพื่อทำเงินให้ค่ายนะฮะส่วนเบอร์อื่นที่กำลังไต่เต้าแล้วก็ดันดันดันเรื่อยๆหมายถึงว่าโปรเจกต์เสร็จแล้วก็ทำออกมา
อืม อืม
งานเสร็จแล้วก็ทำออกมานะครับแต่ว่าจะให้ดันดันทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันค่อยๆไปทีละคน
บางทีไปเจอคอมเมนต์แบบทำไมไม่ดันคนอื่นบ้างล่ะพี่สิงห์ทำไมดันแต่นุกปาย
อืม มันดันอยู่นะแต่ว่ามัน
มันไม่ใช่คือ
เหมือนในจังหวะเขายังบ่ได้ไงเสีย
มันมีหลายๆอย่างอยู่
อืม
ในบ้านสิงห์เนี่ยที่ FC ไม่รู้
อืม
หมายถึงหลังบ้านเนี่ยที่การทำงานพวกเราเนี่ยที่พวกคุณยังไม่รู้ว่างานมันไปถึงไหนแล้ว
อ่า ใช่ บางทีคนนี้ คนนี้คนนี้
มันทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมมันมาเล่นเอาคนนี้มาเล่นไม่ได้มันติดอะไรมันผมตอบทุกอย่างไม่ได้ไงแต่มันอยู่มัน
อ่าใช่
มีคำถามและคำตอบอยู่นี่แหละในบริษัทเรานี่แหละนะครับ
อืม
เพราะนั้นผมจะไม่ไปตอบทุกคำถามหรอกแต่ว่าก็เห็นหลายๆคำถามอยู่ว่า
อ่า
ทำไมไม่ผลักดันน้องคนนี้น้องนี้เรื่องนี้ก็เสียงดีนะทำไมมันมี ที่ไปที่มาของมันอยู่เอาเป็นว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจของผมนี่แหละนะกับ โปรดิวเซอร์บริษัท ที่จะทำใครยังไงหรือเอาใครไปอะไรยังไงดีแต่ว่าบางข้อเสนอแนวทางของ MC ก็ดีแล้วก็รับฟังแล้วก็กำลังจะ
อืม เล็บสวยจัง
นำมาปฏิบัตินะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเร่งรัดค่ายนะฮะ
ก็เนาะให้มันเป็นมันมีเออมัน
มันมีจังหวะของชีวิตใช่ไข่มุกกำลังมาปังใช่ไข่มุกกำลังเตรียมเพลงใหม่นะครับ
ใช่
ก็มีหลายๆคนนะครับ
มัน เราก็ มันบางทีเราทำแผนงานอ่ะมันบอกไม่ได้ว่าใครจะก่อนจะหลังหรืออะไรอย่างนี้บางที่กำลังจิตทายคนนี้แหละแต่ว่าโอ้โห location ไม่ได้บรรยากาศไม่ได้เลยไม่เหมาะเลย ก็ไม่ได้ถ่ายหรือว่าเพลงอัดไปกี่รอบอู้คนนี้ไม่ผ่านเลย
ศิลปินต้องดันแล้วก็สร้างโปรไฟล์ตัวเองด้วยใช่อันนี้คือสิ่งที่ผมกำชับตลอด
ใช่เอออันนี้ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าค่ายเราเป็นค่ายที่เน้นศิลปินโซเชียลมีเดียเอาพูดตรงเลยเราจะอาศัยดังกับโซเชียลมีเดียเป็นหลักเราจะไม่ได้แบบไป worldwide ระดับแบบ ต้องออกทีวีทุกช่องหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุดแล้วก็โซเชียลมีเดียที่มีเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุด
อ่ะ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆบ่ต้องไปเว้าฮอดไข ป้ายป่ายโอริโอไม่ได้เป็นนักร้องเขาไม่ได้มาเป็นนักร้องเขาเป็นพนักงานแต่เหมือนจังหวะชีวิตเขาได้
อืมอืม
ทุกอย่างมันได้โอกาสเข้ามาเสียให้เขาบอกว่าไม่เอาอ่ะหนูจะคือมันเป็นไปไม่ได้
อืม และ FC ก็ให้ความเมตตาหนึ่งนะพอมันมีกระแส
อ่า
เราจะพูดถึงปลายๆนิดนึง
ก็มีการจ้างงานเออ
ไม่มันมีกระแสเนี่ย มันหนึ่งปลายเป็นคนวางตัวดี เป็นคนนิสัยดีน่ารักสม่ำเสมอแล้วก็ไม่เคยว่าร้ายให้ใคร
อืม ใช่ อืม
เป็นคนจิตใจดี คิดบวก นี่คือสิ่งที่ FC ให้มันกลับมาเยอะมาก แล้วคนผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ เห็น
รักมันเยอะมาก
อืม
ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงรักปายทั้งที่มันไม่ได้ร้องเพลงดีอะไร แต่ตอนนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
อืม
แล้วก็มีคนหลาย ๆ คนที่ดูถูกน้อง แต่ว่ากลายเป็นว่ายิ่งดูถูกทำให้ FC ยิ่งรักน้องมากขึ้น
ใช่
ยิ่งด่าน้อง FC ยิ่งปกป้องน้องมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของปายปายคือความน่ารักและเป็นธรรมชาติของตัวเขาเอง
เป็นธรรมชาติอืม
แล้วไม่เคยว่าร้ายใคร ไม่เคย ไปทำสิ่งที่ไม่ดีให้กับใครนะครับนุกก็เหมือนกัน นุกก็มีความน่ารักความอะไรของเขาอยู่ คือนุกนี่เขา perfect ต้องบอกว่า perfect
อืม
มันดีไปหมด คือที่ผมเอานุกมา ผมบอกเลยว่าบักนี้มึงต้องดัง
อืม
ผม ชี้ผมบอกเมียผมเลยว่า ผมส่งในแชทให้พี่ออนดูเลยเจ๊ออนดู เจ๊ออนเด็กคนนี้จะดัง พี่ยอนมา ใช่ไหมออน
ใช่ไม่ฉันบอกว่าสิงห์เด็กคนนี้เป็นใคร
อ่า
พี่ไม่เคยสนใจเลยนะเรื่องเพลงอะไรพี่ไปเห็นนุกในคลิปที่มัน น้องมันอัดดีดกีตาร์อยู่กับขนมต้มพี่ก็เลยสิงห์เด็กผู้ชายคนนี้เป็นใคร เราก็เลยทักไปหาสิงห์ว่าพี่สิงห์ว่าสิงห์ทำไมไม่เอาคนนี้ล่ะดูน่ารักดีอะไรเงี้ยพี่สิงห์ก็โอออน เธอไม่รู้ฉันทักไปหาเขาแล้ว แต่ว่าน้องมันตอนนั้นน้องมันเป็นทหารอยู่หรือเปล่าเออ
ไม่มันติดเรียนอยู่
เออใช่ไหม
คือผมทักนุกไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนเรียนอยู่มสารคาม
ไพสิไปเซียเจ้าเนาะกระเบื้องหน้าตาเจ้าเนี่ย
แล้วก็ คือตอนนั้นผมไม่มีความน่าเชื่อถือเลย เพราะว่าผมเป็นโปรดิวเซอร์ใหม่
อืม
เป็นค่ายเพลงใหม่ เป็นโปรไฟล์อะไรไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีความดังอะไรนะ
มิแต่ไปวิจารณ์เพลงเขาปัดอิหยังพวก
มีแต่ไปแบบแนะนำเขาคนนั้นคนนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้สิครับ ก็เลยหลังๆมาเอ้ยไม่ต้องไปแนะนำเขาแล้วเรามาทำเองเลยดีกว่า ก็ทักนุกไป ก็ผมเห็นแววเด็กหลายคนมากในช่วงนั้น ก็ทัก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 ไป ก็มีตอบรับกลับมาบ้าง ไม่ตอบรับเลย หรือติดต่อบ้างแต่ขาดขาดหาย
อืม
นุกเป็นอีกคนหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งพี่ออนเจ๊ออนก็ทักมาสิงห์ดูน้องคนนี้สิโอเคนะหน้าตรงหน้าตาอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกเจ๊ออนว่า น้องคนเนี้ยพี่ทักไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะลองทักไปหาน้องอีกรอบหนึ่งก็นั่นแหละก็หลังจากนั้นนุกก็ได้มาอยู่ที่บ้านสิงห์ เพราะว่าผมเห็นแววนุกเนี่ยมันยังไงคือปั้นดีๆมันมาแน่นอน แต่เผอิญมันมากับกระแส TikTok นุกปายนะครับ
อืม
นุกปายก็คือ น้องก็จิ้นกันนะครับ ก็หยอกกันอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่เข้าค่ายมาเลย เพราะนุกไม่มี buddy ที่หมายถึงว่าเพื่อนที่จะไปนั่นไปนี่ หรือว่า เหมือนแบบคนนำพา นุกมันบ่มีรถเนาะก็ไปกับปายตลอดนะครับไปไหนมันอันนู่นนี่ปายก็พาขับรถไปแล้วก็เหมือนเขาจะคุยกันถูกคอถูกโฉลกอะไรสักอย่างหนึ่งก็เห็นไปด้วยกันตลอดตั้งแต่นุกมาอยู่ค่ายนะครับก็ไปกับปายอยู่ด้วยกันตลอด
มันบริการหมดแหละไปเพราะว่ามันไม่ได้รับมอบหมาย
อืม อืม
ได้รับมอบหมายจากพี่สิงห์ว่าต้องดูแลคนที่เขามาใหม่ๆไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรไปต้องไปคอยฝากอันนั้นเพราะว่าตอนนั้นไป
อืม ฝากด้วย อืม มันมีข้าวกินไหมไปถามมันมันจะไปไหน
ตอนนั้นปายน่ะเป็นคนเดียวที่มีรถเก๋ง
อ่า
ปายเป็นคนเดียวที่มีรถมาด้วยแล้วก็สามารถพาเพื่อนๆไปกินข้าวไปทำอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็บอกว่าปาย
คู่บุญนะตอนนี้ก็ใช้คำว่าคู่บุญแล้วก็เฟื่อนมันก็ถูกต้องแล้วล่ะคู่บุญคือนึง
อืม
มันหนุนนำกันทุกอย่างคือถ้าสองคนเนี้ย ได้ทำอะไรร่วมกันก็ค่อนข้างจะเกิดกระแสที่ดีนะครับถามว่าพี่สิงห์อย่าจับน้องแยกกันนะนั่นนู่นนี่ผมไม่จับแยกกันหรอกใครจะเป็นบ้าไปจับน้องแยกกันนอกจากน้องจะแยกกันเองนะครับ ผมไม่ได้จับน้องแยกกันคือเขาก็ทำงานด้วยกันไปคอนเสิร์ตด้วยกันทุกคนอยู่แล้วยกเว้นงานของค่ายที่จัดเป็นแยก unit แค่นั้นเองที่ผมจะแยกแล้วก็งานภาพยนตร์หรืออะไรบางอย่างที่เขาต้องการเฉพาะปายหรือเฉพาะนุก ผมก็ต้องจำเป็นต้องแยก ก็ให้น้องไปโชว์ศักยภาพของเขาตรงนั้นส่วนกิจกรรมอื่นๆงานอื่นๆน้องก็ทำร่วมกันปกตินะครับก็ยังถือเป็นแบบคู่บุญร่วมกันนะครับเป็นเพื่อนรักแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพลงออกคู่กันอีกนะครับอย่าไปคิดเลยว่าค่ายจะจับน้องแยกกันนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เขาจริงในชีวิตจริงเขาก็ไม่แยกกันอยู่แล้วเขาแบบไปเขาเอิ้นอย่างล่ะ
<laughs> เขาก็ไม่แยกกันอยู่แล้ว เวลาไปทำงานไปไหนนะด้วยกันเขาก็ไปด้วยกันแก๊งพวกนี้เขาจะอยู่ด้วยกัน
ไปทำงานไปไหนมาไหนเขาก็ไปด้วยกัน เขาเป็นแก๊งเป็นอะไรของเขาไป
แต่ว่าตอนนี้น้องห่างกันเพราะโควิดนะครับก็เลยไม่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอยู่บ้านคนละหลังเว้นระยะห่างแล้วก็
อืม อืม คือจริงๆอ่ะนุกมันไปมีเขาเรียกอะไรอ่ะนุกมันไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ถึง2 ครั้ง
ก็ไม่อยากให้มาติดปลายที่มันพูดนะ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ไอ้นุกมัน <laughs> ยังไงเนี่ย
อืม
แบบว่ากันไว้ดีกว่าแก้ในความคิดเรา
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้านุกเป็นสักนุกเป็นนะคนเดียวก็คือว่ายังโอเคอีกคนไม่เป็นก็โอเคอ่ะ
อืม
ซึ่งเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันไปไหนมาไหนกินข้าวด้วยกันเนาะสิงเราก็
อืมอืม
เลยบอกว่าปายอยู่บ้านก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน
ก็คืออย่าไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็อย่าทำกิจกรรมร่วมกันให้กักตัวอยู่บ้านก่อน
ไปไหนมาไหนด้วยกัน มันเป็นพี่สิงห์นั่นแหละเป็นคนไปบอกเขานั่นน่ะ
นะ เดี๋ยวให้ตรวจโรคผ่านก่อนพรุ่งนี้ทุกคนแล้วผมจะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะว่า
อืม
บ้านสิงห์มีใครติดเชื้อเพิ่มไหมนะครับมาลุ้นกันพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับทุกคนส่งกำลังใจให้บ้านสิงห์ทุกคนด้วยขอให้อย่ามีใครติดเชื้อเพิ่ม
อืม
พรุ่งนี้ถ้านุกปายนักร้องทุกคนพนักงานทุกคนไม่ติดเชื้อเลยนะครับผมก็จะประกาศทำงานปกตินุกปายก็จะกลับมาสร้างสีสันอีกครั้งหนึ่ง
อืม แต่เราแต่ตอนพี่สิงห์ไปบอกที่บอกแยกคือมันบอกในองค์กรถูกไหมเราไม่ได้คิดว่าจะมีการดราม่าอะไรอย่างนี้
<laughs>
ไม่ได้มี
อย่าไปคิดว่าน้องจะแยกกันนะ
ไม่ได้คิดเออ
ผมบอกไว้เลยนุกปายจะไม่มีวันแยกกัน
เขาเป็นหมู่กันแบบนี้
นู่นแหละ จนแบบโอ้โหจนแก่เฒ่าไปด้วยกันนะมีแต่พวกคุณน่ะจะมั่นคงกับน้องมากแค่ไหนจะรักน้องไปจนแบบน้องแบบ
เทาพูนะเออ อ่า
จะอยู่ด้วยกันไปนานแค่ไหนแค่นั้นเองผมกลัวแต่ว่าอีกปี2ปีคุณก็เบื่อน้องแล้วก็ไป
เอาจริงๆเรา
ไม่ได้ support หรือไม่ได้ติดตามแล้วอะไรเงี้ยมากกว่าผมว่าน้องอ่ะอยู่ด้วยกันนานแน่นอนแต่ว่า
ก็แบบว่าหวัง
FC อ่ะจะนานจะอยู่กับน้องนานแค่ไหนแค่นั้นแหละ
เอาจริงเราเงี้ยทำไม
<laughs> มาวัดกันหรือเปล่าวัดกันดูเอา
เราถึงแบบว่า เขามาอย่างล่ะเราถึงอยากให้ FC อยู่แบบครอบครัวอยู่แบบกับเราอย่างนี้คุยกันอะไรปกติซึ่งเราไม่ได้มองว่าเอ้ยจะเป็นเจ้าของค่ายอะไรไม่ต้องไปคุยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะทำไมเราถึงมองอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม อืม
เรามองแบบว่าเราอยากให้ สมมติว่าคุณเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
อืม
เราอยากบอกว่า เฮ้ยดูสิมีโอมด้วยนะมีออฟด้วยนะ
อ่า เราอยาก present น้องๆคนอื่นด้วย
มีแก๊ปด้วย มีสายแนนอ๋อมแอมมีคะแนนมีเต๊ะ
เผื่อ ชอบ ความน่ารักของเด็กคนอื่น
มีความน่ารักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคิดออกบอก
อืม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 
ซึ่งนุกปายเขาก็มีแหละทุกคนแบบว่ายืนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องนุกปายแต่เหมือนเราอยากแช่ให้ทุกคนรู้ว่าให้เห็นในมุมที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีอีกหลายคนนะ
อืมอืม ยังมีอีกหลายคนในค่ายที่แบบ
ที่น่ารัก
น่ารักนะเออชอบไหมคนนี้เหมือนเราเอาสินค้ามา present อะ
เหมือนถ้าออกสินค้าพี่เซนนั่นแหละ
สมมติเรา เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าขายเรามีสินค้าแล้วสองตัวที่แบบขายดีมากนุกปาย
อืม อืม
แล้วมีสินค้าตัวอื่นเนี่ยที่ยังขายไม่ค่อยดีเลยก็เอามา present เอ้ยชอบไหมดูให้หน่อยดูอะไรเงี้ยก็
อืม อืม วิเคราะห์ซอยกันแน่แบบใดควรปรับปรุง
ไม่ใช่ว่า ยัดเยียดให้ FC แบบทำไมไม่เอาแค่นุกปายเอาคนอื่นมาทำไมรับเชิญมาทำไมเฮ้ยไปคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
อย่างเงี้ย มันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
บางที
เหมือน
ความ เอื้อเฟื้อแบบแล้วก็เด็กที่เนี่ยผมไม่ได้สอนให้แบบ มึงดังคนเดียวได้มึงรวยคนเดียวหรือกินผู้เดียวได้
อืม
ไม่แบบนั้นผมจะไม่ชอบเลยแล้วผมจะแอนตี้มากเด็กที่นี่ต้องรักกันมึงไปไหนมาไหนถ้าเป็นไปได้มึงต้องไปด้วยกันเอากันไปด้วยผลักดันกันไปด้วยมึงมี10ให้เขามีสัก1หรือ2ก็ยังดี
อืม อืม
ช่วยน้องหน่อยเฮ้ย มึง TikTok คนดูมึงเยอะมากเลยมึงเอาน้องไปแปะหน่อยได้ไหมหรือเอาน้องเล่นคลิปหน่อยได้ไหม
อืม แต่จริงๆอ่ะ
มันเป็นการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
คือจริงๆอ่ะพี่สิงห์แบบบอกงั้นแหละแต่ว่าไม่ได้บอกยากเลยในความคิดเราอ่ะเป็นผู้ใหญ่เราคิดแบบนั้นแหละว่า
อยากกินนมเอาแป๊บนึงแป๊บนึง
เราคิดแบบว่า เราคิดแบบว่าเอาไปแปะหน่อยในความคิดเฮาเด้ตอนที่ว่าอย่างเราเป็นผู้ใหญ่อะเรามองลงมา
อืม
แต่จริงๆอ่ะในชีวิตจริงไม่แทบไม่ได้บอกว่าให้แปะเลยมันทำกันเอง
อืม
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ทำแบบนั้นอ่ะ
บางคนไม่ชอบที่น้อง ไปด้วยกันอยากไม่ไปแค่นุกปายอะไรเงี้ยเอ้ยซึ่งผมมองว่าคุณพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกต้อง
เราก็เลยมีความสุขเราเป็นผู้ใหญ่เนาะเรามองมาเราก็เลยมีความสุขว่าสิ่งเราไม่ได้บอกให้น้องช่วยกันเลยอ่ะมันช่วยกันเองโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องที่ต้องผู้ใหญ่ต้องบอก
อืม
มันอยู่ด้วยกันมันช่วยกันเองมันแบบเอาชีวิตจริงๆอ่ะมาให้ทุกคนดูเลยว่ามันอยู่แบบนี้อยู่อย่างเงี้ยแหละ
บางบริบทที่นุกปายอยู่ด้วยกันเขาก็มีนะครับ บางบริบทเขาก็อยากอยู่กับเพื่อนๆน้องๆที่เขารักนะครับเขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเรานี่แหละที่เราก็อยากอยู่กับลูกกับครอบครัวอยากอยู่กับพี่ป้าน้าอาน้องหลาน อะไรของเราบ้างนะครับไม่ใช่ว่าทั้งสองคนต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะครับบางทีก็ ให้น้องมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงหมายถึงว่าส่วนตัวเขาก็คืออาจเขาจะไปกับเพื่อนกับน้องกับอะไรเงี้ย
ทำไมไม่ชงเอง
นะครับก็อย่าเพิ่งเอาไปดราม่านะครับ มันเป็นครอบครัวใหญ่ไปแล้วบ้านสิงห์นะเขาจะไปกับใครก็ได้อะไรเงี้ยนะเข้าใจไหม คือทุกคนในค่ายตอนนี้มันรู้จักกันไปหมดมันสนิทกันไปหมด ปายอาจจะไปกับบางไอ้ก็ได้บางวันใช่ไหมนุกอาจจะไปกับมะขามไปกับ ใครล่ะที่มัน บางทีมันก็
ว่างใครว่างอ่ะ
อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่เพราะว่าเขาทำงานด้วยกันด้วยไงไอ้ค่ายแต่ละค่ายเนี่ยคือเด็กมันก็รู้จักกัน
อืม
รอน้ำเหนือปุยฝ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับรอน้ำเหนือปุยฝ้าย นะครับ
เออวันนี้ก็ดีตลกดีชอบ
ก็ลุ้นกันนะครับก็ใครเชียร์อยู่ก็เชียร์กันต่อไปนะครับ
ฉันก็ยังเชียร์อยู่นะสิง ฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะสม
คือทุกคนก็เชียร์หมดนั่นแหละนะฮะก็อยู่ที่เด็ก2คนนะครับส่วนเราจะรักเขาที่ อ่ะถ้าพูดแบบไม่อยากให้คาดหวังมากก็รักที่ตัวเป็นตัวเขานะครับรักที่ผลงานเขานะครับ แต่ถ้าพูดแบบคาดหวังมากก็น้ำเหนือปุยฝ้ายนะครับรอต่อไปนะครับ <laughs> อันนี้พูดแบบจริงๆเลยนะ นะครับถ้ารักแบบไม่คาดหวังมากก็รักน้องที่เป็นน้องนั่นแหละแล้วก็ชื่นชมผลงานแล้วก็ฝากแชร์ผลักดันเขาในสิ่งที่ เขาจะก้าวเดินต่อไปทั้ง ตอนนี้พวกคุณก็แบบเจ๋งมากๆแล้วผลักดันเด็กที่ไม่มีอะไรเลยทั้งสองคนจนแบบเติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วคนรู้จักค่อนประเทศนะครับ
ใช่มันไม่ใช่แค่เรานะเออ
FC โคตรเก่ง
FC อย่าเก่งบอกว่าเป็นค่ายเด้
ไม่ใช่แค่ค่ายนะ FC อ่ะเก่งมากเก่งมาก
คือคุณเก่งมากคือเรา
ค่ายเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ายเป็นส่วนหนึ่งใช่เราผลิตคนแต่คนอ่ะจะอยู่ได้นานอ่ะคืออยู่ที่พวกคุณ
อยู่ที่แฟนคลับ
เขาสิอยู่เขาสิอยู่ในใจคุณได้นานแค่ไหนอยู่ที่พวกคุณแล้ว เราอ่ะมีหน้าที่ผลิตคนแต่เรา
ไม่ใช่พูดผิดเขาจะอยู่ในใจคุณได้นานแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวน้องด้วยแต่ว่าหมายถึงว่าจะยืนระยะอยู่ในวงการได้นานแค่ไหนมันอยู่ที่
เอ้ยเขาเรียกอะไร อ่า เอออยู่ที่ตัวน้องด้วยใช่ใช่
FC คอยอุ้มชูและผลักดันถ้าวันหนึ่งเขาทำให้
อืม
FC เสื่อมศรัทธา FC ก็จะหายไปเขาก็จะดิ่งลงเพราะนั้นการวางตัวศิลปินน่ะต้องวางตัวให้ดีวางตัวให้เป็นทำตัวให้น่ารักสม่ำเสมอนะครับสิ่งไหนที่
อืมมันอยู่ที่ตัวเขาอยู่ใช่อืม
FC ไม่ชอบอย่าไปทำนะครับสิ่งไหนที่เขาชอบทำไปเถอะนะครับคุณจะยืนระยะได้นานนะครับรักษาไว้ FC หายากมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็
FC บ้านสิงห์เขาเป๊ะอยู่แล้วเออดีไว้ยอันนี้
เขาเป๊ะอยู่แล้วเนี่ยล่าสุดมีจุกอวอร์ดให้โหวตนะครับ
<laughs> อ่า
อย่าลืมไปโหวตให้น้องนุ๊กน้องปายให้ได้สักหนึ่งรางวัลนะครับ
อืม อยากมีอันนี้จังเลยสิงห์เราทำไหม
อะไร
FC บ้านสิงห์แบบ ทำเหรียญกล้าหาญทำเสื้ออะไรพวกเนี้ยเออ
มีเดี๋ยวพี่จะทำอยู่ใจเย็น
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
จะทำให้ FC ทุกคนเลยพยายามจะให้ FC ที่มีอยู่หมื่นคนแสนคนล้านคนเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่แสนน่าจะเกินหลายแสนอยู่ อยากให้มาร่วมกิจกรรมที่ขอนแก่นที่บ้านสิงห์แล้วผมจะทำให้ทุกคนมีโปรไฟล์ออกไปหมายถึงว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาร่วม ทำนั่นนู่นนี่ด้วยกันทำรายการถ่ายรายการนั้นนู่นนี่คือพยายามจะแบบ ให้มันได้มาทุกๆคนภายในปี2ปีนี้นะครับพยายามจะให้มีกิจกรรมร่วมกันเอาคนที่พร้อมมาก่อนนะครับ
อยากเห็นมีเหรียญไหมสิง
ขอให้โควิดหายเร็วๆ มีเดี๋ยวจะตามมันจะมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นเยอะแยะเลยที่คิดไว้นะครับตอนนี้ก็พยายามรับครีเอทีฟแล้วก็โปรดิวเซอร์เข้ามาเพิ่มในส่วนของภาคการทำรายการตอนนี้กำลังพูดคุยอยู่ว่าเฮ้ยผังรายการเราจะออกมามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่หลักๆผมบอกเลยว่าผมจะทำเพื่อ
เหรียญกล้าหาญอย่างไปสิแม่
FC ก่อนผมจะไม่ดึงคนนอกเข้ามา
อืม
ทำรายการอะไรก็ช่างเราจะทำเพื่อ FC เราก่อนเพราะว่าเขา support เรามาตลอด1ปีเต็มนะครับเพราะนั้นผมจะให้อะไรคืนไปกับเขา ก็คิดอยู่นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวจะไปฮินมแล้วเดี๋ยวมาไล่ให้ฟังอีกวันหน้านะครับมีหลายเรื่องอยู่ที่พี่ออนเจออนยังไม่ได้พูดนะครับเรื่องชีวิตส่วนตัว
บ่ว่าในบอกดอกเรื่องส่วนตัว
ก็เดี๋ยวมาคุยสนุกสนุกเฮฮาให้ฟังประสบการณ์
อุ้ยเดี๋ยวให้ฉันพูดนี้ก่อนสิ
พูด
คือพูดอันนั้นเนาะ
จะผาจะหงุดหงิดแล้ว
อันที่บอกว่าพี่เคยเป็นมาหมดแล้วอันที่เป็นบ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นประสาท
ไม่พี่อย่าพูดมากเลยอันเนี้ยมันพูดไม่จบไงสิ่งพูดอันอื่น
เออเออ
พี่ก็เลยหาย
เออ
เพราะว่าพี่ค้นพบด้วยตัวพี่เอง
ว่าไงเตือนเขาไป
ว่าพี่น่ะ
ทำอย่างนี้มีความสุข
มันพี่คาดหวังกับผู้ชายคนหนึ่งมากเกินไป แล้วพี่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องถอยออกมาเพราะฉันรู้สึกว่าฉันเป็นเหมือนแบบ คือในหนังเลยไหมตัวโกงไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า แล้วพี่ก็เลยแบบเอ้ยฉันจะเปลี่ยนตัวเองฉันจะไม่คาดหวังกับผู้ชายคนนึงเพราะว่าเขายังไม่เคยได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยเราก็มองย้อนไป พี่สิงห์ยังไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยเขามีพ่อกันกันได้ลูกเลยสิแหม ก็ต้องมาอยู่เป็นผัวเมียเลยยังไม่ได้เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นมาอย่าง เราก็เลยมองว่าโอเคเราถอยมาแล้วเราก็ให้เขาไปมีอิสระ ในแบบที่เขาอยากเป็น พี่สิงห์ก็ไปอาบนวดทุกวัน
เอาละครับทุกคนนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
วันนี้เรา
มันเป็นความจริงจริงคุณต้องรับให้ได้
ก็มันเน็ตเริ่มกระตุกแล้วนะครับ
แต่ว่าพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็อดทน
เราไว้พูดวันหลัง นะพูดวันหลังอ
พี่ก็อดทนแล้วพี่ก็เปลี่ยนแนวคิดว่า
อน
สิงห์ไปหนึ่งครั้งต้องจ่ายตาม step ที่สิงห์รับเงิน
แน่ไงมึงไปพูดไม่ดีอีกแล้วแล้ว
เอาให้แนะนำทางไงเอาไปทำเลยไม่เป็นไร
น้องมันก็เอาไปทำกัน ไม่อย่าไปทำนะครับ
สมมติว่าพี่สิงห์ไปเที่ยวตะวันแดง หรือว่าไปเที่ยวสถานที่บันเทิงอโคจร
โอ้ย
3,000 บาทแต่ก่อนนี้นะ 3,000 บาทนะต่อหนึ่งคืนเราก็จะคิดตังค์
ทุกวันนี้ก็ยัง 3,000
ปุ๊บเขาเริ่มเห็นคุณมีรายได้มากขึ้น
เอาละครับทุกคนนะครับ
คุณมีรายได้มากขึ้น เริ่ม 5,000 บาท เริ่มมา 5,000 บาทเอาปีต่อมารายได้คุณมากขึ้นนะปีเนี้ย
มึงเป็น
โอเค
สัมภากรหรือเปล่าหรือมึงเป็นเมียกูถามมึงดิ
ทำไม รายได้คุณมากขึ้น
มึงรู้ว่ารายได้กูมากมันน้อยขึ้นอะไรอย่างนี้
คุณไปครั้งหนึ่งโอ้มันไม่ใช่ละ 5,000บาทคุณจ่ายได้สบายโอเค
นี่เมียหรือสัมภากรจังหวัด
7,000 บาท ตอนนี้ก็ที่พี่สิงห์ไปเที่ยวเนาะรายได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ 100,000 บาทต่อคืนนะคะ
แล้วทุกคนช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ
<laughs> พี่สิงห์ก็เลยไม่ไปเลยอ่ะทำไมวะมันแพงเหรอ
อยู่แต่บ้านนะครับ มึงบ้าหรือเปล่ากูไปกินเบียร์กินเหล้า1,000 2,000มึงให้กูเสียคืนแล้วเป็นแสนกูอยู่บ้าน
มันแพงเหรอสิงห์
กูเรียกเด็กมานั่งกินกับเป็นเพื่อนกูดีกว่าทีมงานนักร้องนักอะไรเอ้ยมากินบ้านพี่เลย
พี่ว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมนะกับการที่เขาเป็นเน็ตไอดอล
มันเวอร์ไงนี่ไงสิ่งที่ผมหยุดเที่ยวไปนานหลายปีมากนี่แหละเวลาผมจะออกจากบ้านเนี่ยมันจะชอบขูดรีดไถผม ผมเลยไม่ชอบไง ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวอะไรนะผมไปบ่อยมากผมชอบแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ย ไม่หรอกเขาอาจจะเป็นห่วงเราเขาแบบเอ้ยกลัวแฟนออกจากบ้านแล้วแบบอุบัติเหตุนั่นนู่นนี่เขาเลยไม่อยากให้เราออกไปหรือเปล่าอะไรเรียกเราสูงๆหรือมึงงก
ใช่ เออเรียกสูงสูงใช่รักนะนั่นเพราะฉะนั้นสิงต้องภูมิใจนะที่วันเรียกสูงสูงอ่ะ
มึงงกหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือวันที่อยากไลฟ์
เดี๋ยวสิ
ผมไลฟ์ตามกระเยิมนะหมายถึงว่าตาม feel
ไล่ เฉยๆเหงา